We invite everyone who is able to now be upstanding for the national anthem of Thailand to be performed by Kom Naris.
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สลาเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะลงประเทศชาติไทยทวีมีชัย ชัยโย